เรามาจัดการปลากันบ้างนะผมเนี่ย <laughs> หลังจากที่ว่าเราไปจัดการไอ้ลายกันแล้วนะผมมาผมก็เลยมาวันนี้ฮะบ่อนี้ผมเนี่ยฮะ ตรงนี้เป็นบ่อของเทศบาลนะฮะอันนี้หากินได้นะผมโหผมบอกได้เลย น่าจะมีตัวท่านผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นอันนี้นะผมนี่นี่นี่ตรงนี้เลยท่านผู้ชมโหเราบอกเลย <laughs> ต้องขึ้นดีๆแล้วเนี่ยโหเดี๋ยวบินลงไม่ทันเลยเนี่ย <laughs> แมงบินแมงบินผม แต่เช็คแล้วนะผมไม่มีนะ ลุยกันเลยขึ้นลุยเลย ต้องบอกเลยว่าไม่ง่ายอย่างที่คิดเลยท่านผู้ชม โอ้โหกว่าจะขึ้นได้ท่านผู้ชม แล้วดูดิไม้ท่อนนิดเดียวท่านผู้ชมโอ้ยสุดยอด <laughs> จะนั่งยิงได้ไหมเนี่ยท่านผู้ชม เอาลองดูวัดใจวัดใจไป อ่ะเตรียมกันก่อนท่านผู้ชมนะเฮ้ย ผมว่าหมายนี้น่าจะเข้าท่าไปนะท่านผู้ชม <laughs> สวยๆนะท่านผู้ชมเนี่ยบ่อบัวผมเนี่ยว้าวมันจะมีตัวอะไรมามั่งท่านผู้ชมเนี่ยลองวัดกันดูท่านผู้ชม ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหผมบอกเลย มันมีตัวมาท่านผู้ชมเฮ้ย นั่นไง นั่นไงท่านผู้ชมเห็นไหม ท่านผู้ชมเห็นไหม เห็นไหมกล้องอาจจะไกลๆหน่อยนะฮะท่านผู้ชมโอ้โหแต่บอกว่าตัวนี้โอ้โหตัวเป็นโลท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหโคตรเสียดายท่านผู้ชมเอี้ยวไม่ได้ท่านผู้ชมสุดตัวพอดีเลยโอ้โหยิงไม่ได้ท่านผู้ชมไงก็ยิงไม่ได้ยิงก็จะหงายหลังท่านผู้ชมต้องรอตัวต่อไปฮะหรือไม่งั้นก็ต้องรอให้มันขึ้นมาอีกฮะมันจมลงไปแล้วท่านผู้ชม โคตรเสียดายเลยเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร รอตัวต่อไป <laughs> โอ้นั่งนี่โอ้โหตูชายหมดผมนั่งอยู่ประมาณ1 ชั่วโมงนะฮะนี่ฮะมาแล้วท่านผู้ชมขึ้นอีกขึ้นอีกท่านผู้ชม เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ท่านผู้ชมนี่ฮะนี่ฮะเอาอีกแล้วท่านผู้ชมนี่ฮะโผล่หัวขึ้นมาตัวนี้ประมาณครึ่งโลนะฮะเอาเป็นไงยิงไม่ได้เหมือนเดิมท่านผู้ชมนี่ฮะมันเอี้ยวไม่ได้ท่านผู้ชมนั่งไม่ถนัดโอ้ถ้าเป็นไปแล้วไม่เหลือท่านผู้ชมรอตัวต่อไปอีกท่านผู้ชมเนี่ยยังไงต้องเอาต้องหัวให้ได้ท่านผู้ชมมาอีกแล้วมาท่านผู้ชมเอาไหมเอาไหมนี่ฮะนี่ฮะหัวขาวท่านผู้ชมเนี่ยเอา ลองวัดใจท่านผู้ชมเนี่ยน้ำใสด้วยนะท่านผู้ชมมองไม่ค่อยชัดนะฮะลองดูนั่งไม่ได้เหมือนเดิมนะท่านผู้ชมเนี่ยยิงก็โคตรยากท่านผู้ชมเอาวัดใจ
วนไหม วนไหม วิ่งไหม วิ่งไหม ช้าไปหน่อย ไม่วิ่งเงี้ย โอ้โห ฮะ
โอ้ท่านผู้ชมโอ้โหสุดยอดเลยนั่งโคตรยากท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหดูไม้ท่อนเดียวท่านผู้ชมเนี่ย โอ้ย มา2 ตัวแล้วท่านผู้ชมเนี่ยยิงไม่ทันตัวหนึ่งยิงไม่ได้เอี้ยวไม่ทันนะผมอีกตัว2ยิงไม่ถนัดอีกท่านผู้ชมไม่โดนอีกเสียดายเลยท่านผู้ชม <laughs> โอ้แต่หมายนี้ผมว่าปลาช่อนค่อนข้างเยอะเลยฮะโอ้เดี๋ยวผมต้องมาตามกันต่อผมว่ามันจะมีต่อผมไปลุยกัน